ทุกพงทุกพระนามได้พ้อกันอีกแล้วเนาะ
ครับโอ้ผม เดี๋ยวปูผมหาหมองตั้งก่อน
อืม
มาตั้งที่ก็ได้
เอาตั้งให้ตั้งไว้หักเลย
ฮะ ยับเข้ามา
เอาที่ห้าแล้วเก้าเนาะก็สิแม่นได้เบิกเลิกเนาะ
ครับ
มันถือไปได้ไหมเนี่ยฮะ
ใจเย็น
กดออก
บ่ทันทายดอก
ถ่ายไปรถ
มาสู้ให้มันพร้อมก็ได้
พอหมดทุกกล้องแล้วไป
ขออนุญาตนั่งสูงกว่าหมู่เลยเด้อ
จ้านั่งลง เอามาพี่มาแม่
กราบนมัสการปู่ครับ
กราบนมัสการครับ
อ้าวสิเริ่มพร้อม
ครับมื้อนี้
ทุกๆพระองค์เนาะ
มาตาม ลาวพัฒนาปูนะครับ2-3 งวดติดแล้วที่ปู
เอาเล่าก่อนบ่
ครับสำหรับลาวเพราะว่าหน้าปกนี่มีลาวแล้ว
เอาเล่าแล้วบ่โอ้ยเฮาอยู่ไทยเด้เดี๋ยวนี้
ครับ ว่าอยู่ไทย
<laughs>
ข้ามไปลาวยังน้อยสักก่อน
ข้ามฟังเหมือนกันเนาะ
ครับ ซึ่งวันพุธที่ผ่านมานั่นปูให้ 8ตัวเดียวโคโล
เอาเนี่ย กด
กับ
ตอนไหนนะ
จับคู่ให้86เลขออก 8
กับ 8กับ89บ่ให้
ครับ
89 89
89 ปีนหัว6
ค่ะ
<laughs> เอา
เลขออกยังว่านี่ปูรู้ว่าออก
บ่ทันได้รู้แหล้วเนาะ
8ออก83สำหรับผู้วิ่งผู้แล่นนี่8นี่ออกมาตรงๆได้เต็มๆมี FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ ก็เลยไปตามปูให้แน่ว่าสั่น มือนี่ก็เป็นมือมีเหล้าพอดีสินี่ปู
เอาลาวก่อนเนาะ
ครับเอาเหล้าก่อน
สิบ่ทัน
สิบ่ทัน
ครับมันสิบ่ทัน
เอา เป็น2ตัวเดียวไหม
2ตัวเดียว
เออตัวเดียวโลดจับใส่เอาโลดเด้อ
2ตัวเดียวพดๆแล้วมานี่เขียน
สองเนาะ
ขอจะคู่เนี่ยปูบัดนี้
ปูให้เลขตัวเดียว
2ตัวเดียวติ
ครับผม
2เนาะ เอาจัก
เขียนแล้ว
ได้2แล้วเด้อพี่น้องย่างคู่
โอ้คือย่านเป่าแต่ว่าเดี๋ยวเอา
เป่ากับสองสอง
ปูย่านเป่าเดี๋ยว ย่านยำมาเป่าเอา
ย่านมาเป่ากับ2 2แล้วปู
อย่ามันเป่าอะนะมันสินั่นเนาะมันเป่าเดี๋ยว
แต่เก้าเป่าดีไปที่ปู
27เป็นได้บ่ เอาไว้กัน27ผมไปกันเนาะบ่ทันได้บอก
ครับ
ลืมไปก่อนว่าเลขใหญ่เนาะ
ครับ
เท่าเกินเกิน
เล่าดิเล่าดิ
เล่าบ่
เล่าซะก่อน
สองเจ็ดปูเขียนแล้วดิ
บ่มันเป็น
เป็นได้ค่ะ วันนั้นก็27นี่
อัน
ปากกาซึ่งเน้นใส่บ่ได้ตัวนี้ ออกหมด
24ซะเนาะไปเอา
ไม่แน่ห้องความ
24 ซะเนาะ
ครับผม
24
คักไว้เอา 24ซะ
การยังไงน่าเป็นจุ่มเนาะ
ค่อยมั่นใจเนาะเอา24ผู้ให้2ตัวเดียวเนาะ
ครับ
เอาซ้ำนี่พอแล้วเล่าเนาะพอแล้วไป
ครับผม
เล่ากันเฮา
ข้ามฟังกัน
ปูก็น้อยเขียนฮอด27
มา
แต่ว่าเป็นหยังเอา22 27 24แต่ว่าตัวนี้ของปูคือ 24
ให้2 ตัวเดียว
22น้ำเนาะปูเนาะ
เอาเลย
เพราะว่าเส้นวิ่งเส้นแล่นเขาเจ้าวิ่งเขาเจ้าแล่นอยู่แล้วสองนี่
แล้วแต่ คือให้2ตัวเดียวเนาะ
สองตัวเดียว
เอาสอง
ผู้ให้2ตัวเดียวเด้อ
แต่ว่าปูว่าคือสิเป็นตะมาเป่าแต่ว่าปูเราก็บ่มั่นใจ
เป่าดีแต่ดิ
27ก็บ่มั่นใจตัวมั่นใจคือ24วงกลมเลย
ครับครับนั่งรถนั่งรถ
นั่นล่ะเอาซ้ำมันขึ้นแล้วเล่าเนาะ
ครับผม
แม่น
เนี่ย
สำหรับลาวพัฒนาได้อพี่น้อง
งาน
บาดนี้รัฐบาลไทยได้ปูบัน
เอา เพิ่นฝากมาเพิ่นว่าให้ปู่ออกให้เพิ่นนะเพิ่นว่า
ครับ
เอาที่ว่าหม่องที่มาเพิ่นฝากมาให้เนาะ
ครับ
เลขนิมิตผู้ให้ให้เด้เอาเลขเพิ่นฝากมาก่อนเนาะ
ครับ
เพิ่นฝากของปู่มาว่า ออกก็ได้หลวงปู่วางสิเนาะก็เลยมัน คืนเพิ่นบ่ได้เนาะ
ครับ
เพิ่นว่า586โอ้5 5 568แล้วก็5658ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นฝากไว้
รัฐบาลไทยมาปูน
รัฐบาลไทยแล้วตัวนี้เพิ่นฝากมาเพิ่นหลวงปู่ที่เพิ่นฝากมาไว้
ครับ
ก็เลยบ่มันมีคำสัจจากันกับเพิ่นเนาะ
ครับผม
เอาสิเฮ็ดให้เพิ่นวางสิ
เขียนไปแล้วมานี่
ของเพิ่นว่ามา5งวดนะเพิ่นว่าเนาะ เพิ่ <laughs> นว่ามา5งวดแล้ว
ครับ เพิ่นเลยฝากปูผ่านปูวันเถอะ
เพิ่นเลยฝากปู่ เพื่อปู่ได้สร้างกันวางสิเพิ่นฝากผ่านปู่มา
ครับ
ปู่ก็เลยบอกให้เพิ่นจังซี่นะ
ครับ
ตัวใดก็ปู
568 56กับ68ซ้ำนี่ล่ะ
56กับ68
ซ้ำนี่ของเพิ่นฝากมา
สามตัวคือ568
แม่น
สองตัวคือ56กับ58
แม่นก็เฮ็ดเอาละอยู่ในหั่นล่ะ
ครับ
เนาะ บัดนี้เลข แล้วเราทางพุ่นเนาะ
ครับ
แล้วก็ข้ามเป็นตอนไป
ครับ
เมื่อคืนนิมิตกึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับผม
ก็ขึ้นมานั่งสมาธินิมิตตื่น เลขออกแล้วปู่ตื่นขึ้นมาเนาะ227กับ98เลขล่างมั้งใช่ไหม
อันนี้
อืม
เพิ่น
เป็นของปู
ก็เป็นปู่เนาะสมพ่อเพิ่นมาบอก
ค่ะเป็นนิมิตปู
227กับอัน98เด้อเลขออกแล้ววางสิ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเขามาบอกหลวงปู่นี่ ก็พอดีตรงกับแม่ตะเคียนมองไปก็72
อืม
ปู่เป็นจังซั่นนี่มองเห็นแม่ตะเคียนนี่72แล้วนี่
ครับ
แม่ตะเคียนเพิ่นดีเพิ่นพัดเพิ่นโบกคุณวี่72หั่นนะ
ครับ
แม่ตะเคียนวี่โบก72 72นั่นละว่ามองไปก็เห็นเลย72นั่น
อืม
ว่าหลวงปู่จังซั่นเด้ เนี่ยแจ้งแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
ครับ
568แม่นบ่ปูนเลขฝากมาน่ะ
แม่น
กับ56กับ68แม่นบ่
แม่น
เอาละมานี่เอาตัวเลขมาว่างไว้นี่บาดนี้ปูก็นั่งอยู่นี่ละม้วนนั่งอยู่นี่แล้วก็ปูบ่เว้าก็ได้
บ่แล้วอีพี่ก็มีอันสุดท้ายสิให้เบิ่งอยู่เนาะ
ไม่ยังละปูน่ะ
มีของดีอยู่
ของดีบ่น่ะ
ให้ทำภาคกัน
บ่
ปู่ลืมหมุนทางเลยเนาะ ลูกให้เต้าให้หลานเด้อปู่เอ้ย
ผู้ใดก็ตัวเพิ่นเด่นเด่น เลขอันนี้
เฮ้ย
เลขปูบ่
มี บัดนี้ไม่มีเลขเบ้าทองคำปูมองเห็นตัวเลขผู้จับมาเนาะเฮฮา
ครับ
เลขเบ้าทองคำเด้อเฮฮา เฮฮาเบิ่งใกล้ปูตาไกลบ่
เพิ่นบ่ดี
เนี่ยเรียกบอกต้องครับดิปู
เลขเบ้าทองคำเดี๋ยวนึงเด้อนี่ มันมีอัน672นี่ไหมเนี่ยเลข6เลข7เลข2น่ะ
แม่นความปูเลย
เลข6 เลข7เลข2เลขเบ้าทองคำเด้อตัวนี้เด้อ
เรียกเบ้าทองคำ
672นี่เด้ปูเบิ่งนี่เด้เลข6เลข7เลข2เบิ่งนะลูกซ่าๆนี่เลข6เลข7เลข2นี่
ครับ
227
เอาตามเบ้าทองคำเด้อ
เบ้าทองคำ
แม่นเบ้าทองคำเพิ่นให้
มีหกมีเจ็ดมีสอง
6มี7 มี2 เด้อ
ครับ
ก็สิเป็นจังได๋ให้ลูกหลานพิจารณาเอานะ เพื่อได้ร่วมสร้างนำกันเนาะ
ครับ
นี่เด้ นี่ให้เห็นบ่672ปู่มองเห็นคือกันบ่
ครับ
ผู้รู้เห็นนี่เป็น8บ่แม่นดอกนี่672มันเรียงมาให้จังซี่นะ
เอาต่างคนต่างเห็นแต่ว่าปูบอกว่า672นะครับ
ขออนุญาตผมถือจังน้อยได้บ่ปู
นี่นี่ช่วงได้พอเด้อ
ครับครับผมเห็นอยู่
นี่ช่วงนี้นี่นะเอา
ผมเห็นโตคักแล้ว
นั่นล่ะบอกคนสันเลขเบ้าทองคำ
โอ้เอาพี่น้องเห็นบ่
ปูนอนส้มหอ
มันสมพง เบ้าทองคำเพิ่นเนาะ
เอาแคปหน้าจอนะครับ เอาเห็นบ่พี่น้องนี่